ใครที่ถูกลิงทำร้ายร่างกายจนถึงขั้นเสียชีวิตหรือเป็นอัมพาตจะได้เงินเยียวยา 100,000 บาท แต่ว่าถ้าเกิดได้รับบาดเจ็บ จะมีการจ่ายเงินตามจริงสูงสุดไม่เกิน 30,000 บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ทางคุณอรรถพลครับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้เปิดเผยผลการประชุมของคณะกรรมการเงินรายได้สัตว์ป่า ซึ่งมีมติเห็นชอบให้ใช้หลักเกณฑ์และวิธีการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสัตว์ป่า ปีพ.ศ. 2567 โดยกำหนดให้สามารถใช้เงินอนุรักษ์สัตว์ป่า จ่ายให้กับคนที่ถูกช้างป่ากระทิง ลิงและหมี กรณีถูกสัตว์ป่าเหล่านี้ทำร้าย จนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 23 มีนาคม 67 ที่ผ่านมาครับ เริ่มจากกรณีบาดเจ็บก่อนนะครับ ถ้าถึงขั้นเป็นอัมพาตจะได้รับเงินจำนวน 100,000 บาท ถ้าเกิดสูญเสียแขนขาหรือสายตาตาบอดทั้งสองข้าง หรือแขนขาสายตาตาบอดรวม2แห่ง ได้รับเงินเยียวยา 100,000 บาทเหมือนกัน ถ้าสูญเสียแขนขาหรือสายตาตาบอดหนึ่งข้าง ได้รับเงินเยียวยา 50,000 บาทครับ ถ้าเป็นกรณีบาดเจ็บทั่วไปได้รับเงินเท่ากับค่ารักษาที่จ่ายไปจริงแต่ไม่เกิน 30,000 บาท ค่าขาดประโยชน์ในการทำมาหาได้ระหว่างพักรักษาตัว ระยะเวลาไม่เกิน 180 วัน นับแต่วันที่ไม่สามารถประกอบการงานได้ตามปกติตามความเห็นของแพทย์ ได้รับเงินจำนวนไม่เกิน 300 บาทต่อวันครับ กรณีถัดมาก็คือถึงขั้นเสียชีวิต จะได้เงินช่วยเหลือเยียวยาจำนวน 100,000 บาทนะครับสำหรับคนที่ถูกลิงแล้วก็สัตว์ป่าทำร้ายจนบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ท่านสามารถประสานกับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ในท้องที่เพื่อขอรับเงินช่วยเหลือเยียวยาได้ ตามหลักเกณฑ์ที่ทางกรมอุทยานมีการกำหนดเอาไว้ ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกมาด้วย คือช่วงนี้อากาศมันร้อนครับ ก็เลยทำให้ลิงเนี่ยก้าวร้าวแล้วก็แย่งชิงอาหาร จนเกิดกรณีคนบาดเจ็บไปแล้วหลายราย และขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ก็เร่งแก้ไขปัญหาในระยะยาวนะครับ โดยเฉพาะการย้ายที่อยู่ของลิงในจังหวัดลพบุรีก่อนครับ เริ่มมีการจับลิงกลุ่มแรกในวันนี้ 25 มีนาคม 67 ซึ่งจะมีการทำหมันก่อน แต่ด้วยความที่สวนลิงตำบลโพเก้าต้นยังไม่พร้อม ก็จะนำไปไว้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 1 จังหวัดนครนายกก่อนนะครับ จนกว่าสวนลิงลพบุรีจะพร้อม แล้วจากนั้นค่อยย้ายมาที่สวนลิงแทนครับ เพื่อนๆมองยังไงกันบ้างครับ กับหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกสัตว์ป่าทำร้าย แลกเปลี่ยนบอกเล่าเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ